นี่ก็เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ โอ้มีแถมเสื้อมาด้วย เป็นเสื้อจาก Steel Series นะครับ ปิ้ง บอกเขาขอเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล <laughs> โชคดีเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ลองใส่เลยโอ้ยโอ้โหโอเค ส่วนนี้ก็เป็นแผ่นรองเมาส์ชึบโฆษณานะครับ ไม่ได้บัตรลดเลย Steel Series จี ซี เค QCK Prism นะฮะ ก็ไม่แกะแล้วกัน <laughs> เก็บมันเอาไว้ โอเค อ่ะ ได้มาจากอะไร ได้มาจากตอบ ตอบรางวัล ตอบเกม เขาสุ่ม สิบ คนนะฮะ ก็โชคดีได้มาหนึ่งรางวัล แต่ต้องซื้อนะ รางวัลซื้อ เพราะว่ามี สิบ ชิ้น โอเค มาละ บ๊ายบาย